แบบอืมอากาศหนาวแล้วเนาะโซโซนั่นอยู่ <laughs> เออเอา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 แจงเลย
กันทาผู้บ่าวสาวกันผู้บ่าวเป็นผู้บ่าวสาวกันเขาก็ลิ้นสัตว์แจ้ง
เออ เอ อคันคือคันกันเป็นแฟนกันซะเนาะ
โดย
ก็เคยอยู่แจงกันเป็นน้องเออน้องคนว่าสบายดีพี่น้องอยู่ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งเด้อพี่น้องนี่อวยกองฟังนี่หลายคู่หลายคนอาจจะจำชื่อได้จุดนี้เฮือนหลังนี้มีน้องๆหรือว่าผู้สาวในเฮือนหลังนี้เดี๋ยวสิขึ้นไปลิ้นน้ำเพิ่นก่อนสิไปถามเรื่องเล่าที่ไปที่มาในใดมื้อนี้กะอยู่เฮือนอยู่ศาลได้เพิ่นกะอนุญาตอวยกองฟังนี้นำพี่น้องมื้อนี้เดินทางมากับเบาทิศมาฮอดมาถึงจุดนี้นี่เบาทิศเพิ่นก็ถ่ายทำคลิปของเพิ่นชลีก็ถ่ายทำคลิปของชลีน้องสองคนสาวบ้านป้าเผาบรูอีกจุดหนึ่งคืออันนี้คือเฮือนของน้องเพิ่นอ่าบางท่านก็เคยจำได้จื่อได้จุดนี้หลายเทื่อที่ชลีเข้ามาถ่ายน่าจะเทื่อที่ห้าที่หกนี่แหละนี่อืมทางนี้แหละพี่น้องบัดนี้มาก่อนอื่นก็เอาไม้ให้น้องเพิ่นใส่ก่อนนี่บัดนี้มาหอดมาถึงโอ้สองน้องสองอ่าผู้สาวว่าซั่นพี่น้องเนาะเอาก่อนอื่นก็ทักทายสบายดีก่อนเด้อสบายดีก่อน
โดยสบายดี
โดยสบายดีอู้งามไปลอยสบายดีบัดนี้
<laughs>
โอ้น้องอันนี้นะแต่งตัวแบบอืมอากาศหนาวแล้วเนาะโซโซนั่นอยู่ <laughs> เออเอาเอาเอา
เลย
มาเมื่อนี้มาเยี่ยมมายามอีกครั้งหนึ่งพี่น้องเนาะอืมเรียกอันนี้ก็เป็นน้องคนหนึ่งที่ชลีเคยมาถ่ายมาอัดคลิปพี่น้องเนาะอ่าครอบครัวของเพิ่นก็มีอยู่จักคนก็ในเฮือนเจ้านะ
หนึ่ง เจ็ดคน
เจ็ดคนมีน้องสาวคนหนึ่งอีกผู้สาวคนหนึ่งอันนี้เดี๋ยวนี้น้องเจ้าไปทางไหนล่ะ
ไปหุดข้าว
ไปหูดเขาก็คือไปหูดเขาให้หูดข้าวให้ข้าวไรข้าวสวนอืมมาเมื่อนี้ก็เห็นแต่สองน้องนี่แหละอันนี้ก็น้องคนหนึ่งอีกเฮือนเพิ่นก็อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละอันนี้คือเจ้าของเฮือนผู้เสื้อดำอ่าลืมแล้วชื่อบัดนี้มาถามใหม่หลายมือบ่ได้เข้ามาเจ้าน่ะชื่อ
ชื่อนาง
ชื่อนางโอ้น้องนางอันนี้น้อง
ลัด <laughs> นางลัด
น้องคะ น้องรัดน้องรัดกับน้องนางพี่น้องเนาะผู้ใดเอื้อยผู้ใดน้องบัดนี้
<laughs> คอยเอื้อย
เจ้าเอื้อย
โดย
อายุประมาณ
สิบแปดปี
สิบแปดปีผู้เอื้อยผู้น้องนี่ก็ประมาณสิบเจ็ดปีและน้องเจ้าอีกผู้ไปหาหูดเข้า
สิบสองปี
สิบสองปีน้องเจ้าเนาะก็เป็นอีกน้องคนหนึ่งพี่น้องแต่มื้อนี้น้องบ่ได้อยู่บ้านอยู่เฮือนมื้อนี้มาโอบมาลมมาเล่าหลายๆอย่างมีหลายเรื่องที่อายจะถามเด้อ
โดย โดย
เห็นว่าอยู่บ้านเฮามีอิหยังเกาะเขาคอคออิหยังคอคอคอ เมีย เพราะนี่เขาอยู่บ้านเจ้านี่มีเจ้าสาวบ่บ้านพังพุ่นนะเขามาขอสิมีดองบ่มื้ออื่นมื้อหน้านี่มีบ่เห็นเขาเว้าอยู่บ่
โดย แม่น เดือนสอง
เอาเดือนสองบ่
โดย
โอ้ยยังอีกหลายเดือนโอ้
<laughs>
บ่สิเห็นพวกเจ้าพรลำบงเนาะเจ้าเคยไปพรลำบงอยู่บ่
บ่
บ่เคยบ่
โดย
เออบ่เคยพรเนาะ
โดย
แต่เกิดเป็นคนบ่เคยพรลำบง
พรอยู่
พรอยู่บ่เอออันนั้น
แต่เดี๋ยวนี้บ่ยัง
บ่เคยพรลำบงบ่เจ้าบ่ บ่เคยเนาะ เออเอาเอาบ่เคยก็เฮียนพรเด้อ เดือนสองที่มีดองเด้ <laughs> เอออืมเดือนเดือนสองที่มีดองเพิ่นว่าอืมเฮียนเฮียนพรเด้อเมื่อนั้นน่ะค่อยไปถ่ายคลิปเห็นเขามาขอผู้สาวเอาไปเลยผู้สาวมือเฮือนเจ้าบ่าวเลย
มันแซ่บนะ โดย แม่
แต่เดือนยังบ่ฮู้เขาแต่งยังผมจะฮู้อะไรก็ถาม เออคันคันแต่งมื้อหน้าก็พอดีคือกันเด้อพรเออขายเครื่องก็ได้เด้อเขาเจ้าเคยขายเครื่องอยู่บ่
บ่
ขนมข้าวต้มเบียร์เหล้าหยังอะนะ บ่เคยขายเนาะ
บ่บ่เคยค่ะ
น้ำหวานน้ำดื่มมันยังโอ้น้ำสะอาดน้ำยังขายไปบางทีมีผู้บ่าวมาซื้อ หลายได้
<laughs>
เออ
มีเขาบ่มักดอก
เนาะ
อืม
อืมอันนี้อันนี้เป็นบ่อนนอนพวกเจ้าเลยนี่เนาะ
โดย
เออบ่อนนอนเลยเด้อนี่เพิ่นนอนอยู่นี่ กลางคืนมานี่ ผู้ผู้บ่าวมาลินอยู่บ่
บ่
บ่เคยบ่มีบ่
บ่มี
เออแบบเอ้าเฟซบุ๊ก เฟซบุ๊กนี่โทรศัพท์ผู้ใดใส่โทรศัพท์นี่นี่
ใส่คือกันแต่บ่มี
ใส่คือกันบ่ บ่มีใส่คือกันแต่บ่มีผู้บ่าวบ่
โดย
บ้านเฮานี่มีสัญญาณเน็ตอยู่บ่
เออ
มีเนาะ
มีอยู่
เออมีก็ดีคือกัน
อยู่บ้าน อยู่บ้านในหันบ่มี
บ้านใหญ่บ่มี
โดย
เออบ้านน้อยอันนี้มีเนาะ
อืม
อืมคันเขาแชทหากันนี่เขาอยากมาล่มมา ลิ้นนำเฮ็ดได้บัดนี้ขึ้นไปลิ้นอยู่เฮือนนี่บ่
โดย
ขึ้นขึ้นขึ้นไปนั่งแบบชะลีกับเบาทิศแบบนี้บ่
โดย
เออ ส่วนหลายคันเขามาลิ้นคือเมื่อก่อนนะครับเขามาลิ้นนะเขามาลิ้นกลางเว้นหรือกลางคืน
กลางคืน
กลางคืนบ่
โดย
ว้าเขามาจากโมงปกตินะ ผู้บ่าวนะ
เจ็ดโมงแปดโมง
เจ็ดโมงแปดโมงตอนกลางคืน
โดย
เออเขามาแล้วเขาก็นั่งลิ้นนำส่วนหลายเขาลิ้นจนฮอดแจงบ่
โดย
โอ้ฮอดแจงเลย
กันทาผู้บ่าวสาวกันผู้บ่าวเป็นผู้
โดย
เออ
บ่าวสาวกันเขาก็ลิ้นสัตว์แจ้ง
เอ อคันคือคันกันเป็นแฟนกันซะเนาะ
โดย
ก็เคยอยู่แจงกันให้พี่น้องเออน้องเพิ่นว่าอืมเมื่อก่อนเนาะ
โดย
เอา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 เดี๋ยวนี้นี่บ่มีผู้บ่าวมาหาแล้วเนาะ
โดย
อืมเอาคันผู้บ่าวยังมาหานี่ก็ มาได้เนาะ ได้บ่
ก็ได้
ได้เนาะ
โดย
เอออ่าเจ้าดิคันคันผู้บ่าวมาแล้วมาลมอยู่ใส่ลมบอนบอนบอนนำกันเลยเนาะ
โดย
เออเพราะว่าเฮือนเพิ่นก็อยู่ฝั่งหนึ่งเด้ยันว่าผู้บ่าวมาสองคนแล้วก็ผู้หนึ่งทางนั้นผู้หนึ่งทางนี้บ่แม่นเนาะ
บ่
บ่
บ่แม่นเนาะก็คือล่มนำกันเลยเนาะ
โดย
เออดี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 เอาเอาเอา หลายหลายอย่างอยากรู้รายละเอียดนี่แหละพี่น้องถ้าผู้บ่าวมาลิ้นมาแอนมาล้มกันพี่น้อง ก็มาลิ้นได้ในเฮือนหลังนี้แหละเฮือนที่สลีนั่งอยู่ตอนนี้ อ่า ครอบครัวของเพิ่นส่วนหลายก็มาอยู่ในผู้ผู้บ่าวมามาเจ็ดโมงว่าซั่นคันเป็นบ่าวสาวกันหาฮักแพงกันแบบเป็นแฟนกันก็อยู่กันจนฮอดแจ้ง อู้ก็ถือว่าโอ้ย โดนได้แจ้งได้จากเจ็ดโมงก็ผ่านไปหลายชั่วโมงแจ้งก็หกโมงพุ่นแหละห้าโมงเนาะเจ็ดโมงเช้าพุ่นแหละอุ้ยเมื่อไปก็แจ้งจังปางจื้อและนาผู้บ่าว
โดย
อ่าญาติพี่น้องบ้านไกลขึ้นเคียงก็เห็นแล้วเนาะ
โดย
โอ้เป็นแฟนกันแล้วต่อไปก็สิไปสู่สู่ขอยังขั้นตอนแล้วเนาะ
โดย
อืมเอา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 บัดนี้ อืม นี่แหละพี่น้องเอ้ย อ่าเราสู่พี่สู่น้องฟังหลายๆอย่างขั้นตอนพี่น้องมาเมื่อนี้ <laughs> เอ่ออายุอานามก็ตามที่น้องๆเพิ่นได้บอกได้เล่ามาตามที่สื่อเสียง อืม อ่า ผู้บ่าวมาหานี่ก็ คือจะเว้าเนาะคันบ่แม่นผู้บ่าวผู้สาวก็อยู่บ่ได้จนแจ้งเนาะ
โดย
อืม อืมอืมเอาดีคือกันคันผู้บ่าวชวนไปลิ้นบุญยังในในเมืองไปบ่
บ่
บ่ไปอีกบ่
บ่กล้าไป
บ่กล้าไป
เอ้า
คันถ้าไปไปหมดซอง
ไปหมดซองนี่ไปได้เนาะ
โดย
ผู้ผู้บ่าวสามคนผู้ผู้เจ้าซองนี่ไปบ่ บ่ไปบ่ พวกพวกเจ้าสามผู้บ่าวซองนี่ไปบ่
ไปอยู่
โอ้คันแบบนั้นไปเนาะ
โดย
<laughs> เอาเบิ่งเบิ่งผู้บ่าวหนึ่งผู้เจ้าสามไปบ่
ไปอยู่
ไปเนาะเอออ่าบุญนี่ก็คือบุญในเมืองเด้แบบว่าบุญนี่ยังช่วงนี้ก็คือมีบุญแข่งเรือยังไปอ่ามื้อนี้นะมีบุญอยู่เมืองเซโปนได้
โดย โดย
อ่าบุญแข่งเรือพระเจ้าคิดอยากไปอยู่บ่
อยากไปอยู่แต่บ่มีเงิน
เออเว้าเรื่องเงินนี่เนาะบัดนี้เนาะ
โดย
เอาสมมุติว่าผู้บ่าวดิผู้คนรู้จักเด้อสมมุติซื่อๆเขาเอาออกเงินออกหยังมีรถมีหยังให้พาไปนี่กลางเว้นแบบนี้เลยนี่ไปบ่
ไปอยู่
ไปบ่
โดย
ว้าไปอยู่วันนั้นก็หัวอย่างเดียวเลยไปแล้วเนาะบัดนี้เอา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  <laughs> เออบัดกลางคืนนี่บัดนี้กลางคืนก็มีวงตูมีวงเหล้าวงเบียร์หยังนี่เขาขายเด้ มีวงตูกลางคืนก็คิดอยากไปอยู่บ่
แม่ คิดอยู่ไปอยู่ คันถ้าไปหมดซอง
เออไปหมดช่องแล้วไปอยู่เนาะ
ก็ไปอยู่ โดย
อืมก็ได้ก็ได้เด้ออืม เอาบางทีลงคลิปนี้ไปแล้วมีผู้บ่าวเสร็จห้าสลีว่าโอ้ยอย่าพาน้องเพิ่นไปลินอยู่หันเด้ว่าซั่นบางทีมีคนแถวแถวนี้เด้ แถวเมืองเฮาเด้เมืองพีนเซโปนนั่นยังอ่าสีตะมวกบ่ดงเห็นพระลานยังแถวนั้นนะ อ่า อ่าเขาฮู้จักกันเด้บางทีเขาฮู้บ้านฮู้หยังถามสลีสิสิกล้าไปนำเขาอยู่บ่
บ่ <laughs> บ่กล้าไป
บ่กล้าเนาะ บ่ฮู้จักกันบ่
โดย
คันฮู้จักกันแล้วไปเนาะ
โดย
อืมเอาเอาก็มีแต่นั้นเนาะ
โดย
อ่าก็คือความหมายนี่น้องทั้งสองนี่โสดอยู่ อ่าเว้าเรื่องบุญกับบุญแข่งเรืออยู่เมืองเซโปนเมืองที่บ่ห่างจากเมืองสลี อ่าประมาณยี่สิบกว่ากิโลหรือสาวสี่สาวห้ากิโลเมตรจากเมืองพีน กะน้องเพิ่นว่าอยากไปอยู่ช่วงนี้มีงานบุญมื้อนี้มื้อที่สลีถ่ายอัดคลิปตอนนี้เนี่ยมื้อบุญพี่น้องเนาะท้ายจุดนี้เราก็จะได้มุ่งหน้าเข้าสู่เมืองเซโปนคือกันกับเบาทิศทางหลังอ่าได้ออกเดินทางทางพุ่นคือกันเพิ่นก็ฮู้อยู่ว่างานบุญอ่าอยากไปอยู่เฮลีก็ถามหลายๆอย่าง <laughs> เออคันไปกับผู้บ่าวที่บ่ฮู้จักกันนี่ก็บ่ไปเนาะ
โดย
อืมคันฮู้จักกันน่ะก็ไปอันนี้นี่โอ้จะออกแนวแบบหนาวๆเนาะอ่าต้องได้นั่งอันนั้นนะเนาะ
<laughs>
<laughs> เออ
หนาว
เออมือมือจะนี่แปลกๆดำๆอันนี้ผู้ใดไปสักลายให้อันนี้บ่แม่นบ่
ตั้งแต่เกิด
เอ้าเกิดมาน่ะเป็นแบบนี้
โดย
เออเป็นเม็ดๆเป็นหมดเนาะ
เอ้ยน้องเขาเป็นจังซี่หมด โดย
เป็นเม็ดๆอันนี้เออคิดว่าสักยายังดอกเออโอ้เก็ดอย่าออกแนวแบบอวบๆเนาะเจ้าเนาะอย่าออกแนวแบบอวบๆแบบกึนๆนี่จักโลก็เจ้านะ
สี่สิบสามโล
สี่สิบสามโลเบานะพี่น้องสลีนี่ห้าสิบเด้อห้าห้าสิบหกโลห้าสิบเจ็ดโลสลีนี่เจ้าสี่สิบโอเบาอันนี้เด้
โดย น้องลงแล้ว
ลงแล้วบ่
โดยสามสิบ
เออ สามสิบโลโอ้สามสิบโลนี่เบาเด้
โดย โดย
อืมเนาะสามสิบโลกับสี่สิบโลน้ำหนักของน้องซื้อเสียงก็ตามในกลางๆคลิปเนาะ
อืม
ซื้อเออเฮ้ยมาถามหลายอย่างพี่น้องอันนี้เสื้อผ้าของพวกเจ้าบ่นี่นะเนาะ
โดย
อืมไกลยังหอดยามหนาวเลยดิอ่าเดี๋ยวก็หนาวอากาศหนาวแล้วอันนี้ค่อยก็ใส่เสื้อมาอย่างดีหนาวดิอันนี้ก็คันยามหนาวอันนี้ก็เฮือนเจ้าก็อืมเอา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 เป็นปองเป็นอันนั้นอยู่เนาะ
แม่น โดย
ยามยามนอนเฮ็ดได้บัดนี้ตุ่มผ้าห่มบ่
โดย
เออนั่นเนาะ
โดย
ตุ่มแบบบ่ได้เป็นปองอิหยังเลยเนาะ
โดย
อืมคอยพอสิคิดอันนั้นภาพออกอยู่คันอ่าสมมุติว่าผู้บ่าวมาหาช่วงยามหนาววันนี้สิให้มาอยู่บ่
บ่
บ่ให้มาอีกบ่เอ้าย้อนหยังบัดนี้
โดย
<laughs> อยากฮู้นำ
หนาว
ย้อนหนาว
โดย
เออย้อนหนาวแล้วบ่ให้มา
โดย
เอ้าคันแดดนี่ให้มาบ่
แดดมาอยู่
มาได้อยู่เนาะอื
โดย
มหนาวนี่บ่ให้มาได้น้องเพิ่นว่าหนาวตุ่มผ้าห่มอยู่บัดนี้มีผู้บ่าวมาแล้วดึงผ้าห่มแบบนั้นบ่เขาดึงอยู่บ่ตะกี้เคยเข้ามาดึงอยู่บ่
บ่
บ่เคยบ่คันดึงคัน
บ่ก็บ่กล้าเฮ็ด
บ่กล้าเฮ็ดเนาะคันดึงนี่เขาหายกันเนาะ
โดย โดย
เขาปรับไม้บ่ในใดนี่
แม่นเขาปรับ
บ่ไหม้
แม่นบ่
ใหม่
โอ้ปรับไม้เนาะ
เลย
อืม
เออ <laughs> เออมีปรับใหม่ได้บัดนี้เอาดึงผ้าห่มนี่ก็คือแบบบ่อนนอนเนาะเขาบุกรุกสถานที่นอนพวกเขาเนาะว่าในนั้นซะ
โดย โดย
แบบว่ามันเข้าลำเด้
ปรับใหม่ ขลำเนาะ
เลย
อู้มีขลำอีกเพราะว่าบ้านเฮานี่เขาเอิ้นว่าถือศาสนาพี่เนาะ
โดย
เออคือเฮือนน้องเพิ่นนี่ก็ถือศาสนาพี่พี่น้องศาสนาพี่นี่ก็เป็นศาสนาหนึ่งที่คนชนเผ่าบรูและเผ่าหลายๆหมู่บ้านในลาวเพิ่นถือชื่อ เชื่อถือกันมาพี่น้องนี่นี่ในเฮือนนี่นี่เฮือนน้องเพิ่นนี่ก็ถือศาสนาพี่คือกันนะนี่นี่อวยกล้องฟังนี่ให้เห็นนี่อันนี้นี่ อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่เพิ่นเฮ็ดขึ้นมา อ่าเพิ่นก็เชื่อถือจุดนี้แหละเขาเอิ้นว่าพี่อันนี้แหละพี่น้องเพิ่นเฮ็ดขึ้นมาอันนี้ล่ะ อ่า ปู่ย่าตายายของเพิ่นก็ถือตัวนี้ตั้งแต่บรรพบุรุษของเพิ่นมาแต่กี้แต่ก่อนเพิ่นก็ถือ ถือชื่อ ถือ อ่าชื่ออิหยังก็เขาเอิ้นว่าเชื่อถืออ่าเชื่อถือตัวนี้ นั่นแหละพี่น้องอืม ศาสนาพี่ อืมเอาเว้ยฟังนี่กะผิดฮีตผิดของเนาะ
โดย
อ่าอ่าในเฮือนในศาลฮีตของบ้านเฮา ก็ไปดึงผ้าห่มดึงหยังก็ผิดเนาะ
โดย
เออสุดว่าดึงมื้อนี้มื้ออื่นสิเฮ็ดหยังต่อบัดนี้ก็กินหมูกินไก่บ่
โดย
ฮีตก็ต้องจำตัวนั้นก่อนเนาะ
โดย
อืมเอา ก็ว่าง่ายๆซะผู้บ่าวผู้มาดึงนะต้องมาอีกมื้อที่สองเอามาหมู่พร้อมเนาะ
โดย
<laughs> เออ บ่หมูกะไก่บ่สมมุติว่าก็โตสัตว์น้อยที่สุดก็คือไก่เนาะ
โดย
สัตว์อื่นบ่ได้บ่เปลี่ยนกันบ่ได้เปลี่ยนบ่ได้บ่ บ่ได้เนาะ
เปลี่ยนเป็นหมู่
เปลี่ยนเป็นหมูเอาสัตว์ใหญ่เลยหมูนี่มันใหญ่ในบ้านเฮาแล้วเนาะ
อ้าวมันใหญ่ก็กินแล้วเนาะแนวเขาเฮ็ดผิด
แบนี่ก็
กินตามเขาอยากเอาหั้นแหละ
เออ อยู่ตามยาเอาบ่แบบงัวควายนี่เป็นไปได้อยู่บ่บ่มีบ่ได้บ่
ก็มีอยู่
มีอยู่โอ้กันพิษนักนี่งัวควายเนาะ
โดย โดย
อืม เอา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 พอได้ฮู้ฮีตของประเพณีบ้านเพิ่นพี่น้องมื้อนี้ อ่าผิดฮีตผิดของเด้อพี่น้องถ้าว่ายามหนาวไปดึงอิหยังผ้าห่มบ่อนนอนบ่อนอันนั้นได้ เออ บ่ได้บ่ได้พี่น้องผิดฮีตผิดของนี่แหละเองเพิ่นถือตัวนี้ได้นี่ได้เพิ่นว่าศาสนาพี่ อ่าคนชนเผ่าเขาถือตัวนี้ อืมผิดฮีตผิดของได้พี่น้องเอ้ย อ่าผู้ใดที่อยาก มาลิ้นมาโอบมาล่มมา ลิ้นแบบผู้สาวเผ่าบรูเด้อพี่น้องเด้อสลีบอกเลยว่า บ่ให้ขึ้นเฮือนศาลได้ถ้าขึ้นก็ต้องอนุญาตชัดเจนก่อน บ่คือลาวลุ่มบ่คือคนในเมืองเด้อพี่น้องเด้อไปกอดไปหยังน่ะผิดเด้อเนาะ
โดย
อ่าไปหอมแก้มหยังนี่ก็บ่ได้บ่
บ่
บ่ได้เนาะ <laughs> โอ้ผู้บ่าวเคยหอมแก้มแล้วเพิ่นหัวแอ๊กๆเลยนะ
ว่าจะ
อืมบ่ได้เนาะ
เออ
หอมแก้มนี่บ่ได้แน่นอนแหละ เออ เอออ๋อๆหลายๆอย่างนะพี่น้องเออ กะคันลิ้นก็ลิ้นแบบสุภาพเนาะนั่งลมแบบนั้นซื่อๆเนาะ
โดย
เอาวัดคันสมมุติว่าดองเด้อบัดนี้ เห็นอายเห็นในดองอยู่อันเขากินเหล้ากินเบียร์หยังเขากอดเขาพากันเต้นเนี่ยบ่ได้บ่ผิดฮีตบ่ได้ <laughs> ผิดอยู่บ่
อ่านั่นก็เฮ็ดดอกเนาะ
เออเฮ็ดดองน่ะได้เนาะ
โดย
เออคันออกแต่เฮือนเฮานี่ไปกอดอยู่บ่อนดองหันได้เนาะ
โดย
เออ <laughs> เออเออเออ เออพอสิฮู้แล้วบัดนี้ คัน <laughs> โอ้สลีก็อดหัวบ่ได้เนาะ
ก็จะ
ไปเลยได้ก่อนนะพาไปเลย
เออ เอาบัดนี้พี่น้องอืมมีแต่หัวบัดยังบัดนี้สุ่มแซวกันไปคลิปนี้ อ่าพี่น้องเอ้ย อ่าเข้าใจแล้วบัดนี้คันสมมุติว่าอยากมาโอบมาลมอยากกอดอิหยังก็ไปกอดอยู่บ่อนงานเนาะ บ่อนเฮือนเฮานี่บ่ได้ขลำเนาะ
โดย
เพราะว่าอ้ายน่ะเคยเห็นอยู่เวลาเขาลินดองลินหยังเขากินเหล้ากินเบียร์หยังเมาเด้ ดึกๆดื่นๆนะบางทีอ้ายนั่งเฝ้าตู้เฝ้าหยังเว้าเรื่องในคลิปหลังนะอ้ายเคยถ่ายมาก่อน
โดย โดย
อ่าบางทีเห็นผู้บ่าวผู้สาวเขากอดเขาหยังโอ้ว่าสิบ่ผิดฮีตของบ่น้อ แต่บ่ผิดเนาะอยู่หั่น
โดย
คือบ้านอ้ายคือกันนั่นแหละ แตกต่างกันบ่หลาย
โดย
บ่ผิดคือกันถ้าว่างานดองคันไปกอดบ่อนนอนบ่อนอยู่บ่อนเฮือนเฮานี่บ่ได้เนาะ พ่อแม่เพิ่นแนมเห็นก็บ่ดีบ่งามเนาะ
โดย แม่น
คนลาวลุ่มก็คือกันเลยไปกอดบ่อนนอนก็บ่ได้คันเขาเห็นอ้าย เออฮักกันอ่าฮักกันนี่หยังก็เอาบ่อนอื่นบ่อนใหม่
ก็อยู่เรือนก็อายพ่ออายแม่ไปแล้ว
อ่าอายพ่ออายแม่เนาะ
โดย
เออเอาเอาคันเว้าเรื่องกอดน้องเพิ่นก็โอ้หัวเต็มที่เลยแอ๊กเลยพี่น้องชลีก็อดบ่ไหวคือกันยังหัวคือกัน อืมไปกอดยามดองว่าซั่น
เจอจังไป
กินเหล้าเมามา กินเหล้าเมาสุราดึกๆดื่นๆมันมืดๆบ่ได้เนาะผู้บ่าวเพิ่นก็อดบ่ได้ผู้สาวก็คือกันพรอย่างเดียวก็บ่ไหว
โดย
เออ เออเนาะหลายๆอย่างพี่น้องขั้นตอนฮีตคองประเพณีบ้านเพิ่น คันเล่าหลายอย่างก็มีแต่หัวอย่างเดียวบัดนี้เอาเอาเอาสิบ่เว้ายืดยาวกันเนาะ หัวกันม่วนหยังก็มันเตลิดเปิดเปื้อกันไปพี่น้อง <laughs> ก็มีแต่เว้าเรื่องดองเรื่องอันนั้นเนาะ
โดย
เออเรื่องดองก็เห็นเขามาสู่คอฝั่งนั้นเล่าเรื่องดองเล่าเรื่องขายเครื่องตอนกลางคืนก็ผ่านๆไปพี่น้องเอา เว้าเรื่องดองก็ บอนที่อ้ายไปถ่ายมือลายมือก่อนในหมู่บ้านเจ้าบ้านใหญ่นะเขามาขอผู้สาวนี่ ก็คืออ้ายเห็นนะผู้สาวนะไปบอนไปหาผู้บ่าวเลยไปอยู่เฮือนผู้บ่าวก่อนเลย
โดย
เขาเฮ็ดแบบนั้นเนาะ
โดย
เออก็เขาเอิ้นว่าขอได้เมื่อได้เนาะ
โดย
ตกลง ปองใจกันได้ทั้งสองฝั่งสองฝ่าย เห็นอยู่ เอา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 ต่อไปนี่ก็จะกลายเป็นงานดองเนาะ
โดย
อืมเขาสู่ข้อกันก่อนฮอดเดือนฮอดยาม มือสั่นวันดีก็แต่งดองอองวันเอาตู้เอาหยังไปพร คันเว้าเลยก็อวยไปทางกินเหล้ากินเบียร์คือเก่าเนาะ
โดย
เว้าเรื่องกอดคือเก่าแหละอวยไปอวยมา <laughs> เออพี่น้อง ต้องต้องฮอดยามดองนี่ก็ต้องไปขายเครื่องต่างๆอันนี้ อันนี้คือคือผู้สาวนี่นี่ผู้สาวทั้งสองคนนี่บางบางบางงานนะเพิ่นขายเครื่องนะเคยขายอยู่บ่
บ่
บ่เคยเนาะ
แต่กี้ขายอยู่ขายเบียร์
เออแต่กี้เด้
แต่เดี๋ยวนี้บ่เคยขายแล้ว
แต่กี้ขายอยู่เพิ่นว่าขายเบียร์ขายเบียร์นี่เป็นล่างๆนะเนาะ
โดย
เออเพิ่นเว้าเรื่องงานดองขายเบียร์ได้พี่น้อง เอาสมมุติว่าลางหนึ่งขายเท่าใดบัดนี้เป็นเงินกีบเฮานี่
แต่กี้ลางหนึ่งแสนห้าพัน
แสนห้าพันกีบ
โดย
ลางหนึ่งนี่เท่าใดก็สิบสองขวดบ่ประมาณนั้นเบียร์ลาวพี่น้อง
โดย
เบียร์โคเสือเบียร์ลาวเออน้องเพิ่นเคยขายในงานดองอยู่ อันนี้เด้เคยเคยขายในงานดองอยู่บ่เบียร์ลาวบ่เคยบ่อ่าคันไปขายนี่พวกเจ้าต้องกินเบียร์เนาะ
โดย
ยินให้เขาแล้วกิน
โดย
อืมอ้ายอ้ายเห็นอยู่เคยเคยเห็น
เมานี่เมานี่แล้วเลยมีแต่อยากให้เมาเบียร์
เนาะ เออเมา
อยากยามแต่ได้
เอ้าเจ้าเมาเบียร์ยังให้เอ้าคือในนั้นว่าบัดนี้
บ่เคยเมา
เป็น บ่เคยเมาเออต้องเฮียนกินนะบัดนี้เอาเออเมาเบียร์แล้วยังให้เจ้าเด้คันคันยินใช่ผู้บ่าวมันได้กันเมาเกินนะยังให้คือกันบ่
บ่
บ่เนาะ
มีแต่กันท่าเมาแล้วก็เมือนอน
เมาแล้วเมื่อนอนเนาะ
โดย
บ่มีการลมแบบลมหยังแถวนั้นน่ะบ่มีบ่
บ่กันท่าเมาเบียร์แล้วก็กันท่าหมู่อยากกินก็ให้เขากินเราก็เมือนอน
วินหัววินหยัง อืมนั่นน่ะเนาะ
โดย
เออเมาแล้วเมื่อนอน
โดย
ก็เคยขายหลายชุดนี่จักล้างบัดนี้จักขวดงานหนึ่งงานดองขายคืนหนึ่งนี่
ได้ขายแต่ประมาณสี่ขวดห้าขวดนี่แหละ
เอ้างานหนึ่งสี่ขวดห้าขวดบ่ฮอดล้างบ่
โดย โดย
เอ้าเขากินน้อยเดียวเนาะ
โดย
โอ้บ่มีบ่ผู้บ่าวไปเมาหมดสองสามล้างกินเมาอึกทึกนอนเท่านั้นเลยบ่มีบ่
บ่กันถ้าเขาซื้อหมู่เขาก็เจ้าหลายเขาก็ซื้อหลายคือกัน
บ่มีเนาะ เออคนหลายและซื้อหลายคือกัน
โดย
ส่วนหลายก็เข้ามากินฮอดสี่ห้าคนบ่
โดย
เออสองคนนี่ก็เคยมีบ่
มีอยู่แต่เขาบ่อยากกินปานใดสองคน
มีอยู่เนาะ สองคนก็ต้องเอาออกเงินสองคนเนาะ
<coughs> โดย
สิ้นเปลืองลายวันนั้นซะเนาะ
แม่น <laughs>
อื มเอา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 พี่น้องเว้าเรื่องเล่าเรื่องเบียร์ที่เพิ่นเคยขายในงานดองงานแต่งพี่น้องเนาะสลีสิเจาะลึกเรื่องที่มันมีงานดองงานแต่งบางเดือนนะเดือนยังอีกบ่หลายดอกพี่น้องอันนี้อันนี้เดือนสิบเอ็ด สิบสองเลยจะเข้าเดือนเดือนสิบสองนี่เริ่มมีงานแต่งงานดองได้อ่าเริ่มตั้งแต่เดือนหนึ่งเดือนสองเดือนสามก็มีเดือนสี่ก็มีเดือนห้าก็ยังมีงานอยู่แต่ว่าเดือนสี่เดือนห้าเดือนหกเดือนเจ็ดเดือนแปดก็เริ่มถอยถอยลงอืมหลายที่สุดก็คือเดือนสี่กับเดือนสองงานดองหลายที่สุดอ่าถ้าว่ามีงานดองเพิ่นน้องๆทั้งสองคนผู้สาวนี่ก็เว้าเรื่องขายเหล้าขายเบียร์ในงานอ่าเคยเห็นเพิ่นขายบ้านอื่นนะนะอืมขายนี่คันว่าดึกกะเมื่อเนาะกลับบ้านคือเก่าอืมก็ขายขายนี่ก็คือไปขายบอลที่แบบแบบไปนั่งบอลโต๊ะโต๊ะหยังได้ประมาณนั้นพี่น้องบอลเต้นนี่ก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่เขานั่งเนาะ
โดย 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 โดย
เออบอลเต้นบอลเต้นก็เป็นทางผู้หลักผู้ใหญ่ทางสองฝั่งสองฝ่ายเพิ่นนั่งหรือว่าอ่าคู่บ่าวสาวเข้าอ่าเต้นนะ <coughs> อายเห็นส่วนหลายงานดองนี่สองเต้นสามเต้นหลายชุดนะสามเต้นสี่เต้นเนาะ
โดย
อ่าโต๊ะตั้งยังพร้อมเพิ่นเช่ามาในเมืองแล้วก็เช่าตู้เช่าหยังพร้อม เออพี่น้องเอ้ยนี่แหละเราหลายๆอย่างเอ้าบัดนี้ เราก็เล่าไปชี้ยืดชี้ยาวเด้อบัดนี้เด้อ
โดย
ก็มีแต่อายมาอบมาล่มมาเล่าสู่พี่สู่น้องฟังมา ซุ้มแซวเออมื้อนี้ก็เอาประมาณนี้ก่อนอ่า เว้าหัวเว้าหยอกเว้าม่วนกันไปพี่น้องเออถ้าผิดพลาดประการใดจุดใดหีดข้องอิหยังที่สลีเคยเอ่ยๆไปนี่อาศาสนาพี่ยังนี่เออ อ่าก็ขอโทษขออภัยนำพี่น้องเนาะ
โดย
สมองนี้นาทีนี้จุดนี้พี่น้อง อ่าเจอเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าบัดนี้อายออกออกไปก่อนเด้อ ออกไปก่อน
โดย
อ่าสิได้มุ่งหน้าเข้าสู่เมืองเซโปนก่อน
โดย
บัดนี้อืมไปหางานบุญงานอิหยังเท่านั้นแหละ หีดคองเพิ่นเฮ็ดจังไดจัดงานแบบใดงานบุญแข่งเรือ งานบุญช่วงเรือ ประจำปีของเมืองเซโปนเอาออกไปก่อนเด้อบัดนี้เด้อขอบอกขอบใจหลายๆไว้อกไว้ลมกันใหม่โอกาสหน้าเนาะ
โดย โดย โดย
ทั้งสองสาวนี่ยังโสดมาเนาะ
โดย
อืมโสดหมดก็ดีคือกันเอาออกไปก่อนบัดนี้เด้อ
โดย
อ่าบายบายบัดนี้ออกไปก่อนโอ้บายบายเนาะเอา
บ๊ายบาย
กอดมอนกอดนั่นนาวเพิ่นก็ อืมนี่อืมกอดมอนพี่น้องเอาอันนี้ก็นอนอยู่โอ้ยเอาเอาระมัดระวังเด้อ ตัวยังพยาธิได้ก็บ่รักษามันนี่เอาออกไปก่อนบัดนี้ อ่าบัดนี้ออกออกจากเฮือนลงจากเฮือนเพิ่นแหละนะผู้สาวเพิ่นลงมาแล้วบัดนี้อู้งามปล่อยลอยเนาะ อย่าออกแนวแบบอวบๆนี่ เอาเอาเอาพี่น้องบัดนี้อนุญาตปิดคลิปก่อนเด้อพี่น้องเด้อนี่คือเฮือนของเพิ่นเฮือนของน้องเพิ่นนี่แหละทางหลัง เจอกันใหม่ในโอกาสหน้าคลิปหน้าพี่น้องเดินทางเข้าสู่เขตเมืองเซโปนก่อนอัปเดตคลิปวิถีชีวิตทางนั้นพร้อม